ถ้าเกิดเราพูดถึงตำนานวงร็อกที่สร้างเรื่องราวให้โลกต้องจดจำไปตลอดกาลทุกคนจะนึกถึงวงไหนบ้างครับและจะมีเหตุการณ์อะไรกันบ้างนักผจญเพลง Podcast ในตอนนี้ผมนำเสนอเรื่องราวของวงดนตรีที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในวงดนตรีที่เล่นคอนเสิร์ตได้ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่โลกมนุษย์เคยมีมาครับนั่นก็คือวง Queen นั่นเองครับมาหาคำตอบกันครับว่าเพราะอะไรและไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยพวกเขาก็ยังคงเป็น legend อยู่ตลอดกาลวันนี้เรื่องราวทั้งหมดนะครับจะถูกเล่าผ่านมุมมองของสองผู้หลงใหลในวง Queen นะครับอย่างพี่บีจักรพันธ์ปุญญประภาและอีกท่านหนึ่งก็คือพี่วีวีระวงศ์ลิ่วเฉลิมวงศ์ครับถ้าพร้อมแล้วเราไปติดตามเรื่องตำนานของ Queen กันครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของตำนานนั่นก็คือวง Queen นั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่า Queen เนี่ยถ้าถามผมเองเนี่ยผมรู้จักแต่อาจจะไม่ได้รู้จักลึกมากครับเพราะว่า Queen เป็นศิลปินตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ นะฮะแล้วก็เป็นศิลปินที่เขาว่ากันว่ามีอิทธิพลเยอะมากกับบทเพลงแนวเพลงและศิลปินในรุ่นถัดๆมาครับวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญที่ผมเชิญมาเล่าเรื่องของ Queen ให้ทุกคนสนุกกันครับสองท่านนี้ไม่ธรรมดาครับ insight เรื่อง Queen มากๆครับท่านแรกครับต้องบอกว่าเป็นเจ้าของเพจ we love channel dot info ครับพี่วีระวงศ์ครับสวัสดีครับพี่วีครับสวัสดีครับสวัสดีครับส่วนอีกท่านหนึ่งครับเป็นรุ่นพี่ผมนะครับเป็นพี่ชายผมนะครับแล้วก็เคยเป็นคอลัมนิสต์เขียนคอลัมน์เกี่ยวกับเรื่องราวของเพลงและดนตรีเมืองนอกมายาวนานมากครับแล้วก็รวมไปถึงเป็นผู้ที่ชื่นชอบวง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Queen มากๆด้วยครับพี่บีจักรพันธ์ครับพี่บีสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
Queen ถือว่าเป็นศิลปินยุคไหนครับถ้าเรานับตามยุคจริงๆ
Seventy แต่ว่ามาดังสุดขีดก็ประมาณยุค eighty ต้นๆครับ
อืมเขา เริ่มมายังไงครับวง Queen นะครับ
วง Queen ก็มามาจากวง Smile ก่อน วง Smile ก็เป็นวงของ Brian May
หนึ่งในสมาชิกอยู่แล้ว
นะครับ กับ Roger Taylor มือกลอง
ครับ
นะครับ ร่วมตั้งวง Smile ขึ้นมา ก็เล่นตามมหาลัยเล่นตามไนท์คลับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ Freddie Mercury ก็ไปเที่ยว ก็ไปเจอวง Smile แล้วก็ชื่นชอบ แต่เขามองว่าวงยังขาดเอกลักษณ์ที่ดึงดูดใจ เขาเลยคิดว่าถ้าเขามีส่วนในวงเนี่ยน่าจะดี ก็เลยไปคุย หลังจากนั้นก็ได้เข้าไปอยู่ในวง Queen แต่ตอนที่แสดงครั้งแรกเนี่ยจะใช้ชื่อ Queen เนี่ยแต่ว่าในโปสเตอร์ที่โปรโมทก่อนหน้านี้เนี่ยเขาใช้ชื่อ Smile
ก็คือยังใช้ชื่อแรก
ครับอันนี้คือปีเจ็ดสิบนะหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
อ่า ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีมือเบส John Deacon อยู่นะยังยังไม่มา Queen กว่าจะมีจอห์นมาเนี่ยต้องรอประมาณสาม สามมือเบส
อ๋อเหรอครับ
ใช่
ค้นหากันอย่างเงี้ยเหรอครับ
ค้นหากัน
อ่า
คนแรกก็คือที่ผมบอกที่มาเริ่มเป็น Queen เนี่ยนี่คือคนแรกชื่อชื่อเขาชื่อไมค์ประมาณนี้นะ
ครับ
คนที่สองชื่อแบร์รี่เนี่ยแบร์รี่เนี่ยก็คือเขาดูแล้วเขาเขาเขาไม่ชอบ คือเขาพอร่วมวงนี้เขาดูไปดูมาเขารู้สึกว่าไม่น่าไปรอด
อืมอืมอืม
เขาเขาขอตัวดีกว่า <laughs> ขอตัวดีกว่า แต่คนที่สามนี่มานี่มามาเร็วไปเร็ว
เออ
คนนี้เขารู้สึกว่าเขาเรียกอะไรเวลาขึ้นเวทีเนี่ย ปกติต้องเป็นเฟรดดี้เขาเด่นใช่ไหมครับ frontman ต้องเด่น แต่มือเบสคนนี้เก็บอาการไม่อยู่ เขาจะแบบ ท่วงทำนองหรือลีลาเขาเนี่ยมันกินขาด
อ๋อ
รู้สึกว่าทำให้ Brian May ไม่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนแย่งซีนอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อยู่ได้ประมาณ อ่าแย่งซีนประมาณสักสองสามครั้งเนี่ย
ครับ
โดนเชิญออกเลย
อ๋อ
ครับ
อันนี้อันนี้คือเป็นการรวมตัวครั้งแรกเป็นเรื่องที่มา
อ่า ก่อนที่จะไปก่อนที่
เออ
John Deacon จะมามาอีกทีประมาณเดือนมีนามีนาคมปีเจ็ดหนึ่งนะ
ผมอยากรู้ว่าแล้วเฟรดดี้ก่อนหน้าที่เขาจะมาเจอทั้งสองคนของวง Smile เนี่ย
ครับ
เฟรดดี้เขาก็เป็นศิลปินอยู่แล้วป่ะ
เท่าที่ทราบยัง
เขาเป็น
เออ
เขาที่เป็นดีไซเนอร์ใช่ครับเขาเรียนดีไซเนอร์
ดีไซเนอร์ เป็นดีไซเนอร์กราฟิก ใช่
เออ
แล้วก็น่าจะแค่กำลังเหมือนหาฟอร์มวง
เออ
อ่ามี drive ด้านนี้แต่ว่าอาจจะด้วยความที่เขาอ่าเป็นแขกเนาะเขาเป็นชาวปากีสถานแล้วไปอยู่ที่อังกฤษเนี่ยเพราะฉะนั้นคือเรื่องของการที่ยอมรับหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังคงคงใช้เวลาสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เออมันเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะอยู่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 ไปเดินดูศิลปินเขาเล่นกันแล้วบอกอ๋อไม่วงเธอยังไม่ดีฉันจะขึ้นไปแล้ว <laughs> มันคือมันมันทำได้ด้วยเหรอครับ
อ๋อไม่ไม่คงเป็นลักษณะไม่คงคงไม่ได้พูดโดยตรงนะฮะคงแบบไปคบกันเป็นเพื่อน
อ่าอ่า
คุยไปคุยมาอะไรเงี้ย
อ่า
เสนอเสนอความเห็น
แล้วแล้วเขามาเปลี่ยนชื่อเป็น Queen ได้ยังไงครับพี่บีพี่บีพอทราบไหม
อ่าจริงๆก่อนที่เขาจะออกอัลบั้มเขาก็พยายามจะคิดหาชื่อของเขาอะไรเงี้ยนะครับผมคิดว่าจริงๆแล้วเฟรดดี้เป็นคนที่มีมี
ครับ
drive อยู่แล้วคือมีเป็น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 พลังที่สูงมากในตัวทั้งเรื่อง creativity และ also ผมคิดว่าเขามีเรื่อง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 ที่เขาไม่ได้บอกสังคมเพราะว่าเขาถูกกดเนาะอยู่จากสังคมของแขก
ครับ อืม
ซึ่งกดเรื่องนี้มากแล้วก็สังคมช่วงนั้นยังไม่ยอมรับนี่คือเขารู้สึกว่าในเพลงในสัญลักษณ์หลายๆอย่างเนี่ยเขามี hint เรื่องนี้ออกมาโดยที่เขาไม่ต้องพูดคือเขาเป็นคนที่อยากแสดงออกนะฮะแต่เหมือนอย่างที่ถ้าเราอ่านหนังสือก็จะเจอว่า Brian May บอกว่าเขาเป็นคนขี้อายเงียบๆนอกนอก
ครับ
stage แต่ว่าเขาเล่าชีวิตเขาผ่านเพลงแล้วก็การ
อ๋อ
perform บนเวที
อืม อืมรวมไปถึงชื่อวงด้วย
ครับ ใช่เราคิดว่าอย่างนั้น
อ่า แล้วคำว่า Queen เนี่ยคำคำนี้ครับที่มันทรงอิทธิพลมากๆจนมาถึงวันเนี้ยมันมาได้ยังไงฮะพี่วี
Freddie Mercury เนี่ย ความคิดของเขาเนี่ย เวลาทำอะไรแล้วเนี่ยเขาจะทำวงเนี่ยต้องเป็นที่หนึ่งฉะนั้นสิ่ง concept ตรงที่ทำให้เขาคิดถึงเรื่องของความเป็นหนึ่ง Queen นี่ในประเทศอังกฤษนี่ก็รู้อยู่แล้วฮะว่าเป็นสถาบันที่
อ่า
number one อยู่แล้ว
ครับ
นะฮะฉะนั้นเป็นเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าถ้าเขาตั้งวงขึ้นมาเนี่ย Queen นี่มันสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ รวมถึง Queen นี่มีชื่อก็เป็นแบบสง่าทรงพลัง
เออ เออ
มีอำนาจ
อืม
และใครๆก็รู้จักเป็นสากลนั่นคือที่มาของคำว่า Queen
เขา success กันตั้งแต่แรกๆเริ่มเลยไหมครับวง Queen
จริงๆไม่ฮะตอนแรกที่อัลบั้มชุดแรกก็คือชื่อ Queen ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ตอนนั้นรู้สึกว่า เพลงของเขายังเป็นค่อนข้างแคบเป็น progressive rock เป็น hard rock อ่าธรรมดาเหมือนกับวงทั่วๆไป
ธรรมดา
ไม่มีจุดเด่น
ครับ
แต่พอมาแล้วมันชุดที่สอง Queen ทูเนี่ยเขาเริ่มมีตรงที่จะเป็น Queen เนี่ยเริ่มเข้ามา แต่มันจะไม่ใช่ร็อกโอเปร่านะฮะ เป็นลักษณะมีเสียงประสาน
อืม
มีเสียงที่เป็นลำดับอ่าลำดับชั้นของเสียงที่สอดแทรกในเพลง
เริ่มเริ่มมีการใส่ลูกเล่น
อ่า
แล้วก็รายละเอียดลงไปในในดนตรีและเพลง
ครับ ครับ
อ๋อคือมาเริ่มเอาจริงๆคืออัลบั้มสอง
อ่าเรื่องสองนี่มันพอ
พอเห็นพอเห็นทาง
อ่า
จริงๆต้องมองว่าเขาเขาแรกๆเนี่ยเขาเป็นเหมือนวงร็อกที่ธรรมดาเลยจริงๆ เพลงก็กลางๆนะครับแต่แต่เน้นเล่นในคลับในอะไรโปรโมตตัวเองเยอะ
ครับ
คราวนี้ถ้าแอบมองยุคสมัยนั้นในของอังกฤษเนี่ยอังกฤษเนี่ยผมว่าเป็นเป็นเป็นยุคเฟื่องฟูของ art นะครับซึ่งดนตรีเนี่ยชัดเจนมากเพราะว่ามันเหมือนกับปลายช่วงปลายช่วง
อืม
เจ็ดสิบ เนี่ยอ่า Beatles ปล่อยอัลบั้มที่ค่อนข้างจะมีความเป็นคอนเซปต์
ครับ
มีความ creativity สูงมากออกมาไอ้ Sergeant Pepper's Lonely Hearts Club เนาะ
ครับ
แล้วก็ส่งผลให้วงรอบๆตัวเนี่ยเริ่มหาแนวทางกันหมด Progressive Rock ช่วงนั้นเฟื่องฟูมากมี
ครับ
Pink Floyd ช่วงแรกๆ มี Yes มี Genesis มี David Bowie นะครับก็คือหลายๆคนเริ่มเอาคอนเซปต์เข้ามาใช้กับดนตรีนะครับคราวนี้ผมคิดว่าความฉลาดซึ่งน่าจะเป็น
ครับ อืม
drive force ของจากเฟรดดี้นี่แหละก็คือว่าเขาก็คงมองหาเรื่องพวกนี้แหละแล้วฉันจะต่างออกมายังไงคือเขาก็เลยไม่ได้วางตัวเป็น
ครับ
another ตัว progressive rock band เพราะถ้าเกิด another progressive rock band ก็คือคู่แข่งเต็มเลย
เขาจะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้คราวนี้บังเอิญเหมือนกันว่าเสียงร้องเขาคือเขารู้ตัวดีนะว่าเสียงร้องเขาเนี่ย
ครับ
range ของเขาเนี่ยคือเกินคนปกติของเขาร้องได้สาม
อืม
range เสียง
ครับ
นะครับก็คือมี range กลางแล้วก็มีไปที่โซปราโนได้นะครับแล้วก็เป็นบาริโทนได้ไม่คือเขาเอาจุดเด่นตรงนี้มันเป็นจุดเด่นเกี่ยวกับอะไรถ้าสาม range เสียงเนี่ยจุดเด่นหลักๆมันก็คือเรื่องของโอเปร่า
อื
อ่าแล้วเขาก็อาจจะ personal taste เขาอ่าชอบโอเปร่าอยู่แล้วก็คือเพลงของเขาเกือบทุกเพลงนะเกือบทุกอัลบั้มลองไปฟังดูนะสมมุติถ้าเราลองจำจำลองเสียงของเขาในสิ่งที่อยู่ในหัวเขาเนี่ย
ม ครับ ครับ
เขาทำเหมือนเป็น theater music หมดเลยอะเราแทบจะเห็นภาพเลยว่ามันเป็นคนกระโดดโลดเต้นตรงนั้นตรงนี้เหมือนเป็นไอโอเปร่าฮะคือมันจะมีเพลงชุดนี้อยู่แล้วมันก็จะดูออกด้วยนะว่าเฮ้ยเพลงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เฟรดดี้แต่งแน่นอนผมก็ก็
อืม อ๋อไปถึงฟังแล้วจะรู้เลยเหรอฮะ
อ่าคือคือเฟรดดี้ฟังเนี่ยมันจะเห็นภาพของ theater ประกอบอยู่
ครับ
อ่าชุดหนึ่งอันนี้โรเจอร์แน่นอนอันนี้อะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยฮะมันจะมีความชัดเจนอย่างนั้นอยู่
อ่า เออเออแสดงว่าตั้งแต่ตอนจุดเริ่มต้นของ Queen เนี่ยมันก็ไม่ได้สวยงามมาตั้งแต่แรกเขาเจออะไรมาบ้างครับ
อย่างน้อย Queen เนี่ยตอนที่เป็นวงใหม่ๆปีปีเจ็ดศูนย์ที่เอ่อปีเจ็ดหนึ่งที่ John Deacon มามาร่วมวงเนี่ยเขายังเรียนหนังสืออยู่นะยังไม่จบนะ
อ๋อยังเป็นนักศึกษาอยู่
ใช่ยังเป็นนักศึกษาอยู่ John Deacon
ครับ
Brian May ก็ยังไม่จบเหมือนกันประมาณนี้
อืม
นะเวลาเขาซ้อมเนี่ยเขาจะมีเวลาซ้อมประมาณสี่วันต่ออาทิตย์เขาจะไม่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 ทำไม่ไปรับงาน job ที่เมืองอื่น
ครับ
จะอยู่แต่ในเมืองที่เขาเข้าอาศัยอยู่ประมาณนี้
ผมไปอ่านข้อมูลเห็นบอกว่าคอนเสิร์ตที่เขาเหมือนหมายถึงว่าที่เขาไปแสดงสดครั้งแรกๆช่วงแรกๆของ Queen เนี่ยมีคนดูแค่หกคน จริงปะ
คือลองนึกภาพดูว่าสมัยก่อนนะมันก็มีการจริงๆไม่ใช่สมัยก่อนนะมันก็คือการเหยียดเชื้อชาติการเหยียดผิวมันก็ยังเยอะอยู่เนาะ
ครับ
เมื่อก่อนนักดนตรีเนี่ยคือ God เนาะอย่าง The Beatles อย่างเงี้ยแบบโอ้ไปแล้วแบบโอ้
อ่า
แล้วอยู่ดีวันหนึ่งมีแขกปากีสถานมาเป็น
นักร้องนำ
leader ของวง
ครับ
อ่ะอันนี้มันก็คือ barrier แรกมันก็เรียบร้อยละ
อ
อย่างที่อย่างที่พี่วีบือกว่าบางคนที่เข้ามาอ่าอะไรนะมามา
ม
audition แล้วก็แบบเอ้ยวงนี้ไม่ work หรอกอะไรเงี้ยคือบางทีก็อาจจะดูจากเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่แค่เรื่องความสามารถทางด้านดนตรีอย่างเดียว
ครับ เออ
ครับก็ต้องฝ่าฟันมาเยอะ
เออ
ในช่วงแรกเลยเล่นแบบโปรโมทครับอะไรเงี้ยเยอะมากซึ่งก็ไม่ได้ success
แล้วมาเริ่ม success คือ
Success จริงๆต้องเป็นอัลบั้มชุดที่สี่
แสดงว่า Queen ทู ก็
ก็ยัง
โอ้ยังเหรอครับ
สามนี่ก็ยัง
สามนี่มีแววพอมีแวว
สามนี่คือคือมีเริ่มอ่าเริ่มมีแววแล้วแต่ยังไม่ success
อืม ฉะนั้นเวลาที่เราจะวัดว่าในยุคนั้นเนี่ยวงดนตรีที่ success ณขนาดนั้นเขาวัดกันจากอะไรครับพี่วี
ความนิยม
จาก
คนดูคนซื้อ
ยอดขาย
ยอดขายก็เมื่อก่อนจะมีแบ่งเป็น
ยอดขายประมาณนี้
Platinum Gold Award อะไรเงี้ยก็วัดกันเป็นไม่มีมี
ครับ
range ให้เลยว่า หนึ่งแสนแผ่นอ่าหนึ่งอ่าห้าแสนแผ่นหนึ่งล้านแผ่นได้รางวัล
ก็มาจากการเปิดทางวิทยุแล้วก็คนฟังอยากได้อยากฟังเพลงนี้อยากอยากไปซื้อมันก็สร้างยอดขาย
เออ เออ
ประมาณนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยวง Queen นี่มาก่อนเดวิดโบวีมาก่อนสวีท
อืม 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 ครับ
นะฮะแต่ว่าปรากฏว่าสองวงเนี่ยดังดังก่อนเดวิดโบวีก็ดังก่อน
ใช่
สวีทก็ดังก่อน
ทั้งที่ Queen มาก่อน
ทั้งทั้งที่ Queen มาก่อน
เป็นเพราะอะไรครับ
ก็เหมือนว่าแนวสไตล์นี่มันคนละอย่างกันไงฮะตอนนี้ทาง Queen ก็กำลังค้นหาค้นหาตัวตนอยู่
ค้นหาตัวเองใช่ยังไม่ชัด
แสดงว่าสามอัลบั้มแรกเนี่ยต้องบอกว่า Queen ก็ยังเป็น Progressive Rock
ไม่ชัด
ยังหา อยู่
hard rock ธรรมดาเลย ด้วยซ้ำไปใช่
Hard Rock ธรรมดา เออ
มันเป็น glam rock ใช่ไหมฮะของในสองสองวงนั้นเนี่ยซึ่งถ้าดูเนี่ยโอ้จะมีเยอะเลยวงประเภทแนวนี้ซูซี่ควอโต้มีอะไร
ครับ
คุยกันได้ยาวเลย
เต็มเต็มไปหมด รู้สึกว่าผู้บริหารค่ายเขาก็ยังแนะนำเลยว่าทำไมคุณไม่ทำแนวนี้เลยเขาบอก
ครับ
Freddie Mercury อย่างนี้ผมไม่ทำผมกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่คือเขาไม่คล้อยตามผู้บริหาร
คือเขามีความเป็นตัวของตัวเอง
เขายืนยันเขายืนยันอ่า
แล้วที่เมื่อกี้พี่วีบอกว่ามาเปรี้ยงเอาจริงๆเนี่ย คืออัลบั้มสี่
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
อ่าตัวนี้ถ้าถ้าเรามองเนี่ยก็คือคิดว่าเฟรดดี้เขามี vision นะเขาเป็นจริงๆคือหลังจากที่เขาเรียนกันจบแล้วหรือว่าเริ่มโฟกัสดนตรีเนี่ยมันเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับอย่างอย่าง Brian May เนี่ย sound ชัดเจนขึ้นนะครับลามีความเป็นตัวเองสูงมากนะครับอ่าเมื่อเทียบกับช่วงยุคแรกๆนะครับอ่าส่วนของเฟรดดี้เนี่ยเรื่องของอ่า creativity นี่โอ้โหแบบ shine out อย่างชัดเจนนะครับคราวนี้ไอสิ่งที่เขาเอามาเอาเรื่องไอโอเปร่าเนี่ย music เข้ามาผสมกับร็อกได้เนี่ยต้องบอกว่า vision มากเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเขาไม่ได้ compose จากการ planning อ่ะสมัยก่อนเนี่ยเขาคือเล่นไป compose ไปหรือเล่นตามตามคนที่เป็น composer จริงๆเนี่ย
ครับ
ซึ่งเพลงนี้ แสดงอัจฉริยภาพของเฟรดดี้ในสิ่งที่เขาได้ยินในหัวเขาไม่ได้ compose มาแบบเรียบร้อยแล้วแล้วทุกคนมา เล่นหรือร้องตามอ่าไม่ใช่อย่างนั้นคราวนี้สิ่งที่เขาเห็นภาพในหัวแล้วเอามาทำเป็นคอนเซปต์อัลบั้มเอามาเรียงเพลงเข้ามาเนี่ยต้องถือว่าชัดเจนที่สุดเป็นอาชญาภาพที่หาได้ยากมากๆนะครับและที่สำคัญคือจริงๆต้องบอกว่าในอัลบั้มนี้ไม่ใช่ดีทุกเพลงสำหรับนักฟังแล้วกันนะสำหรับเราเนี่ยก็คือเราก็มองว่าเขาเป็นวงที่เขายังรักกันนะเพราะว่าอย่างมันมีเพลงของไอ้จอห์นดีของโรเจอร์โรเจอร์เนี่ยมาเนี่ยก็คือไม่เข้ากับอัลบั้มเลยเอาใส่เข้ามาได้ยังไงอะไรก็ไม่ได้แปลว่ามันดีทุกเพลงแต่ว่างานของเฟรดดี้คือแบบหายห่วง
มาฟาโลอ่า ผมขอเพิ่มเติมจากพี่วีได้ไหม
ผมว่ามิวสิกวิดีโอเพลง Bohemian Rhapsody นี่มัน
ที่เป็น original นะ
ใช่
อ่าอ่า
มันทำให้ภาพชัดเจนยิ่งขึ้น พอเห็นภาพเนี่ยเห็นหน้าเห็นตาเห็นการประสานเสียงเห็น
อ่า
เออ
อะไรหลายๆอย่างอยู่ในเพลงเนี่ยทำให้อัลบั้มนี้ขายดี
visual มัน visual ตอบโจทย์ ช่วงแรกไม่ได้ไม่ได้ฮิตนะช่วงแรกคือต้องไปฝ่าฟันกับการเล่นเพลงเมื่อก่อนคือเพลงเขาไม่เล่นกันเกินสามนาทีสี่นาที
ครับ
อ่าเพลงนี้มันเกินเออก็คือต้องไปฝ่าฟันกับดีเจ
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีล็อกว่า
เพลงมันต้องสั้นหมด
อ่าผมเคยได้ยินสักท่านเคยเล่าให้ฟังว่าถ้าเป็นสมัยก่อนดีเจโดยเฉพาะอังกฤษหรืออเมริกาเนี่ยคือเขาจะมีว่าเพลงหนึ่งห้ามเกินสามนาทีกว่า
ต้องเดินเดินสายล็อบบี้อะฮะจับมาฟังจับมาอะไรแล้วก็มิวสิกวิดีโอนี่ช่วยได้นะอันนี้
ๆอืม
คราวนี้อีกส่วนหนึ่งอ่ะที่เราคิดว่าเอ่อเป็นตัวจะเรียกว่าไงดีอ่ะเป็นตัวที่อยากจะแนะนำสำหรับนักฟังรุ่นใหม่นะเพลงเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงอันดับหนึ่งของโลกที่เหมาะกับการฟังใน
ครับ
High Quality ของเครื่องเสียงฟังกับเครื่องเสียงดีๆเนี่ยคือมันจะแบบโอ้โหอลังการมากแล้วก็มีคนเอามาทำใน YouTube เยอะลองเอาไป search ดูมีทำตั้งแต่ โฟร์ เค แปด เค
ครับ
ซึ่งเสียงก็จะแบบเอามาสร้างมิติได้แบบขนลุกอะไรเงี้ยฮะ
มันส่งผลอะไรในตอนนั้นกับ Queen บ้างครับสำหรับอัลบั้มนี้ครับแล้วก็รวมไปถึงเพลง Bohemian Rhapsody พอเพลงนี้มันออกมา มัน change คนฟัง change กระแส change วิถี change หรือมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ผมว่าทาง Queen ก็คงคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวตนของตัวเองละ เพลงอัลบั้มชุดต่อไปเนี่ย แนวเพลงมันก็จะมาอย่างนี้ใกล้เคียงเวลาเราฟังเพลงของ
ทางนี้หมดเลยใช่
Queen เนี่ยเราเรารู้เลย
ตรงนี้ผมถามแบบขอเป็นคำที่แบบเราจะ ให้น้องๆหรือคนฟังที่อาจจะยังไม่เคยฟังเขาเข้าใจชัดๆอีกนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าพอฟังแล้วรู้เลยว่า Queen เนี่ยมันฟังยังไงแล้วรู้ว่าเป็น Queen
ถ้าถ้าในมุมของเพลงผมว่ามีสองเรื่องข้อหนึ่งเลยเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าเพลงของ Queen เขาจะมีภาพในหัวเป็น
อืม
theater เป็นเป็น stage show นั่นคือมันจะมีการ
อืม
intro ที่อลังการ
ครับ
เกือบทุกเพลงที่เฟรดดี้เขียน <laughs> จะมีลีลาของการ intro ที่อลังการเหมือนการเปิด
เปิดม่านเปิดม่านอ่า
ม่านเวทีโชว์ใช่เป็น feel อย่างนั้นไม่ใช่มาถึงแล้วปุ๊บอัดใส่มาเข้ามาเลยไม่ค่อยมีแบบนั้นนะครับอันที่สองคือมันเป็นความลงตัวอยู่สองเรื่องเรื่องที่หนึ่งคือ
ครับ
sound ของนักดนตรีความสามารถทั้งหลาย talent จริงๆคือ Brian May เนี่ยสำหรับนักดนตรีแล้วกันนะคือเขาไม่ได้เป็นมือกีตาร์ที่เก่งเขาเองก็เคยบอกว่าเขาไม่ใช่มือกีตาร์ที่เก่งแต่เขาเป็นคน design sound กีตาร์และโน้ตที่ดีมาก
อืม ครับ
คนหนึ่งเลยทีเดียวแล้วเมื่อบวกกับเฟรดดี้เนี่ยมัน bring สองเรื่องนี้เข้ามารวมกันเนี่ยมันมันส่งเสริมกันสูงมากอันที่สองคือจริงๆแล้วที่คนอาจจะมองข้ามก็คือวงนี้จริงๆเป็นวงประสานเสียงเป็นวงที่ประสานเสียงที่ดีมากคือมือกลองเนี่ยเป็นคนที่ร้องเสียงสูงดีมากคือถ้าเกิดไปร้องประสานเสียงกับเฟรดดี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะตาย
ค
อ่าก็มีมือกีตาร์ก็ร้องร้องต่ำกว่า มือกลองร้องสูงกว่าได้นี่คือ
อืม
เมื่อเขาร้องประสานกันเนี่ยมันมันมัน perfect ทั้งด้านการร้องประสานแล้วก็ทางด้านดนตรีด้วย
อ๋อ
มี unique ทั้งสองฝั่ง
เพลงของ Queen หรือว่าเพลงที่เฟรดดี้แต่งต่างๆเนี่ยส่วนมากมันจะมาจาก story หรือเป็น insight ของเขา แต่ว่ามันจะมีเพลงอีกกลุ่มหนึ่งของ Queen เองเนี่ยที่เป็นเพลงที่เขานั้นขับเคลื่อนสังคมในเรื่องต่างๆ
อือฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรงงานความกดขี่ความเหลื่อมล้ำโน่นนี่นั่นแม้กระทั่งเรื่องของสภาพเพศ
อืมอืม
ที่อย่างทุกวันนี้เราก็เปิดกว้างกันละ
อืม
แอล จี บี ที คิว เอ พลัส อะไรต่างๆนานาแต่ว่าณวันนั้นมันไม่ได้เปิดขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ครับ อืม
คือต้องถามว่าเพลงของเฟรดดี้หรือเพลงของ Queen เหล่านี้มันมันส่งผลอะไรบ้าง แล้วมันมีเพลงประมาณไหนบ้างที่มันกำลังเล่าเรื่องเหล่านี้อยู่
จริงๆพี่ว่ามันก็ยังกลับมาเป็นเรื่องของรอบตัวของเฟรดดี้อยู่นะ เพราะเขาก็เป็นทั้งอย่างที่บอกนะเป็นทั้งแขกแล้วก็เป็นทั้งเกย์สมัยนั้นก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับเขาก็ไม่ได้เป็นคนมาถึงแล้วมาบอกนะว่าอยู่ไม่ไม่ใช่เข้าวงปุ๊บแล้วบอกอ๋อฉันเป็นเกย์นะไม่ใช่จนกระทั่งคนรอบตัวเริ่มเห็นนักข่าวเริ่มรู้ข้อมูลในที่สุดเขาก็ยอมรับโดยปริยาย
ครับ เขาเปิดเผยตัวตนไหมครับ ตอนที่เขาเป็นสมาชิก
ไม่ฮะทุกคนก็รู้โดยโดยเข้าใจกัน
ไม่ไม่ไม่ได้เปิดกับ public แต่ไม่ปิดกับคนวงแคบ
ใช่ ไม่ไม่เป็นข่าวอะไรประมาณนั้น
อ่า
อ่า
แล้วแล้วคนเริ่มรู้จากอะไรในยุคนั้น
จริงๆถ้าเรามองกันแบบเพิ่งรู้จัก Queen เนี่ยตอนที่ผมดูวิดีโอเนี่ยผมว่าเขาก็แปลกๆนะคือเราเห็นแล้วมันมันมันไม่ใช่ วงร็อกธรรมดาเป็นวงร็อกที่มีการเสริมเติมแต่งหน้าตาแต่เราไม่ได้คิดเลยเถอะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันมีอะไรไม่ไม่ปกติกันนั่นเอง
Queen เขาต่างยังไงบ้าง ผมอยากรู้
เป็นอ่อนช้อยเล่นทีติ้ง
อ่า มีความ theater กว่าในการในการ
แอ
move ของเขาบนเวทีลองดูทุกทุกโชว์นะคือของเขาคือการแบบเหมือนเหมือนเหมือนเดินอยู่บนเวทีพี่ว่าภาพในหัวของเขา
ครับ
reference ของการ present เนี่ยคือฉันอยู่บนเวทีละคร
อ่า
อืม
อันนี้คือส่วนหนึ่งแต่ที่สองก็คือไลฟ์สไตล์เนี่ยเขาไม่เคยปิดเพราะนี่คือนักข่าวก็จะเริ่มมารู้เขาชอบปาร์ตี้แล้วก็อาจในปาร์ตี้ก็
มีหนุ่มๆอ่า
จับจับคู่หนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่ก็เรื่องปกติแล้วก็ส่วนที่เป็นในเพลงเนี่ยก็พยายามจะ hint มาเรื่อยๆในเนื้อเพลงที่สามารถตีความได้เลย
แล้วตอนที่พอคนเริ่มรู้ว่าตัวตนของเฟรดดี้เนี่ยอาจจะ มีความผมเชื่อว่ามีความเป็นเกย์อ่ะขออนุญาตต้องขออนุญาตคุณผู้ชมจริงๆนะครับ เพราะว่ายุคนั้นเราใช้คำนี้จริงๆ
อืม
นะครับ มันส่งผลอะไรเพิ่มเติมกับตัวเขาอยู่ไหมครับ แฟนเพลงในอังกฤษ anti เขาไหมฮะ against เขาไหมฮะ
อังกฤษนี่โอเคนะก็ยังไปได้ดี
ใช่ผมว่า talent เขาเป็นที่ยอมรับอ่ะมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาแล้วแต่ที่ตลกก็คือเฟรดดี้ไม่เคยออกมาปฏิเสธแต่ไม่พูดออกไม่ได้ออกมายอมรับนะ
ไม่ไม่เคยออกมาพูด
อ่าไม่ได้ออกมาบอกว่าอ๋อไม่ใช่ใช่ฉันไม่ไม่ได้พูดอะไร
อืม
อ่าก็ก็เหมือนยอมรับไกลๆ
อ๋อ
อ่าแต่สุดท้ายคือดนตรีในคุณภาพที่สร้างออกมาทุกๆครั้งทุกๆอัลบั้มมีเพลงฮิตเหมือนกันตลอดนะมันมัน overshadow เรื่องเรื่องเรื่องยิบย่อยตรงนี้เป็นแค่เรื่องของข่าวบันเทิงมากกว่า
แล้วถ้าให้มองอีกอีกมุมหนึ่งก็คือแฟชั่นที่พี่วีบอกว่ามันอาจจะไม่เหมือนใครอะมันมันยิ่งกลายเป็น character ที่ชัด
ใช่ใช่
ของ Queen
ยุคนั้นกลายเป็นว่าจริงๆแล้วเขาเป็นไอดอลของกลุ่ม อ่าเกย์นะฮะในเรื่องของแฟชั่นนะอย่างเช่นจะถ้าจำได้จะมียุคหนึ่งที่อ่าต้องไว้หนวด
อืม อืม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 
อ่าคือคือถ้าไว้หนวดระดับเนี้ยเป็นสัญลักษณ์เลยด้วยซ้ำไปว่าเออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ่อ ต้องต้องหนาๆหน่อยอะฮะ
ไม่ใช่ดุดันอ่าไม่ใช่ดุดันนะไม่ใช่ผู้ชายดุดันนะอ่าอะไรอย่างเงี้ยคือคือเขาเป็นเขาทุกๆอัลบั้มออกมาเนี่ยเขามีแฟชั่นของเขาอยู่แล้วเนื่องจากมันมันมันค่อยๆพัฒนาตัวจาก glam rock ที่แต่งตัวกันจ๋าๆมีความแบบเยอะๆเนี่ยค่อยๆลดน้อยลง
ครับ
simple ลงเรื่อยๆแต่ว่ามีความชัดของกลุ่ม แอล จี บี ที อยู่ตรงนั้น
อย่างเพลงที่มันชัดมากๆที่พูดถึงเรื่องนี้หรือมันกำลังพูดถึง insight บางอย่างในความเป็นตัวตนของเฟรดดี้ครับนอกจาก I Want to Break Free แล้วมันมีเพลงอื่นอีกไหมครับ
สำหรับตัวผมคือแทรกอยู่เต็มไปหมดเลยลองสังเกตดูว่าคือเขาเป็นคนที่จริงๆแล้วครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาเล่าชีวิตผ่านเพลงเพราะอะไรเพราะว่าเขาพูดไม่ได้ตั้งแต่เรื่องของการที่เป็นเกย์เราไม่ได้พูดกับสังคมในช่วงแรกนะฮะถึงชุดช่วงหนึ่งปุ๊บเป็นเอสก็ไม่สามารถพูดกับสังคมในช่วงนั้นได้นั่นคือเพลงของเขาจะมีเต็มไปหมดเลยที่มันแทบจะแสดงตัวตนอย่างเช่นตอนที่ออกมาเป็นอัลบั้มเดี่ยวเขา
ครับ อืม
cover เพลง The Great Pretender
อ่า
ซึ่งมีคนบอกว่าโอ๊ยเป็น cover ที่ดีมากๆเลยนู่นนี่นั่นก็แน่นอนเขา cover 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 แบบอินกับเรื่องของนี้มากเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขา
<laughs>
Great Pretender อยู่อะเขาต้องปิดปิดบังตั้งแต่ตอนเป็นเกย์อ่าเป็นเอสก็ต้องปิดบังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ อืม
แล้วก็ผมว่ามีเยอะนะเพลงที่ผมชอบมากๆอีกเพลงชื่อ It's a Hard Life อยู่ในอยู่ในอัลบั้ม The Game ไปดูมิวสิกวิดีโอเนี่ยคือแสดงตัวตนของเขาแต่มันก็เป็นผสมทั้งทุกเรื่องที่เราคุยกันก็คือมีทั้งความเป็นความเป็นโอเปร่าความเป็น theater อยู่แล้วก็เป็นชีวิตที่แบบฉันก็ไม่สามารถบอกใครได้ฉันต้องอึดอัดต้องเก็บอะไรเอาไว้เนี่ยมันจะอยู่ในเรื่องประมาณอย่างเงี้ย
ครับ มีคอนเสิร์ตประทับใจไหมครับ
คำตอบก็คือ Live Aid นะ
คอนเสิร์ต Live Aid มันเป็นมัน number one ของคอนเสิร์ตร็อกโลก
ทั้งทั้งที่คอนเสิร์ตนั้นมันไม่ใช่คอนเสิร์ตมันไม่ใช่โซโล่คอนเสิร์ต
ใช่ใช่
ของ Queen ด้วยซ้ำมีศิลปินระดับโลกอีกเยอะมาก
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วทำไมมันถึงเป็นโชว์นั้นครับ
จริงๆบ๊อบคนที่จัดงานนี่บ๊อบกิลดอฟใช่ไหมฮะเขาให้โจทย์เลยว่าถ้าคุณจะเอาเพลงมาเล่นในคอนเสิร์ตนี้เนี่ยขอเป็นเพลงเก่าๆนะก็จะมี
ครับ
list ทั้งหมดห้าเพลงหกเพลงที่อยู่ใน list แล้วก็พอได้โจทย์ตรงนี้ปั๊บเนี่ยทางวงก็ไปเช่าโรงหนังเลยนะฮะไปเช่าเลยเพื่อซ้อมสำหรับงานนี้โดยเฉพาะก็พูดง่ายว่าเอาจริงเอาจริงเลยฮะทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนกับเล่นดีหรือเปล่าว่าอะไรประมาณนี้คือรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยสะดวกจะเล่นแต่พอรับปากนี่คือทำเต็มที่เลยแล้วก็สิ่งที่เราเห็นมันก็อย่างที่ที่เราดูจากภาพยนตร์นะ
อืม ครับ
ครับ
ซึ่งเขาถ่ายทอดออกมาแบบเป๊ะเลย
อืม
เป๊ะ
เขาว่ากันว่าคอนเสิร์ตนั้นเนี่ย Queen มีเวลาในงานโชว์ประมาณสักยี่สิบนาทีโดยประมาณ
ใช่ ใช่ครับใช่
แต่เป็นยี่สิบนาทีเปลี่ยนโลก
แน่นอน
พี่บีเองมุมมองของพี่บีทำไมถึงเป็นโชว์นี้ครับ
คือเรา เราเป็นนักดนตรีด้วยเหมือนกันเนาะ
ครับ
จาก story คือว่าเขาหยุดวงกันไปพักหนึ่งพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะว่ามีจากมีปัญหาจะถูกดึงให้ไปเป็นคือเมื่อก่อนนะนักนักร้องพอดังปุ๊บจะถูกดึงให้ไปเป็น solo artist นู่นนี่นั่นเสนอเงินเยอะ band ก็เหมือนกับแบบเคว้งหน่อยอะไรเงี้ยพอเขา เหมือนกลับมาคุยกันแล้วกลับมาเล่นเนี่ยเป็นโชว์แรกที่หลังจากหยุดกันไปแบบเป็นปีอย่างเงี้ย
ครับ
ในมุมของนักดนตรีมันมีความแบบมีทั้งความประหม่าและมีทั้งความอยากเล่น
ความกระหาย
ใช่อ่าถูกเลยคือคือมันเป็นทั้งความประหม่าและความกระหายแล้วเฟรดดี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยคือเขาทำเต็มที่เหมือนแบบ do your best อะไรเงี้ยฮะเกือบทุกโชว์ตั้งแต่แรกๆที่เขาเล่นในคอนเสิร์ตที่ตั้งแต่ยังไม่ดังอ่าไม่ว่าคนจะชอบไม่ชอบคือแต่เขาแสดงแสดงเหมือนว่าเขาดังตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว
อืม
ก็คือไอ้พลังของเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนก็รู้สึกว่า sincere จับต้องได้จากพลังนั้น
มันเลยทำให้เป็น ยี่สิบ นาทีเปลี่ยนโลก
ใช่ใช่
Entertain ดีด้วย
อ่
เขาเป็น
entertain ดีด้วย
า
entertainer ด้วย
เขามีเล่นกับคนดูใช่ไหมฮะที่โอ้ยโอ
ครับ
ใช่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 
เอ โอ
อ๋อ
ประมาณเนี้ยซึ่งคนดูก็ร้องตาม
เหมือนการ interact กับคนดูตลอดเวลา
ใช่ใช่เป็นพลัง
ใช่
อ่า
ที่สื่อสารระหว่างกันดีกว่า
เราใช้คำนี้ได้ไหมครับว่าน่าจะเป็นวงที่ perform ในการไลฟ์เนี่ย น่าจะอันดับต้นๆของโลก
ใช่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 
เป็นแบบนั้นเลย ไม่ใช่แค่ด้วยพลังของเฟรดดี้เท่านั้นใช่ไหม
ครับครับ
ทั้งวงใช่ไหม
ใช่
โดยส่วนตัวนะถ้ามองภาพลักษณ์ของ Queen เนี่ยผมจะมองแค่สองคน
<laughs> ถูกถูก
เฟรดดี้กับ
คือ
Brian May
อื
ใช่ครับ
ม
แต่จริงๆคนที่น่าสนใจมากๆอีกคนก็คือ John Deacon ถึงแม้จะเป็นคนเงียบนะแต่เขาทำให้ความ perfect ของ Queen นี่มันมันเกิดได้
เป็นองค์ประกอบของร็อกที่ลงตัวนะเพราะว่าลองสังเกตดูฮะว่า Brian May จริงๆมันก็คือเป็นคนขี้อายนะเป็นคนถ่อมตัวแต่บนเวทีเนี่ยลองดู posture ของความเป็นร็อกอ่ะเขามี posture ของความเป็นมือกีตาร์ร็อกที่เท่อะ
คอนเสิร์ตครั้งนั้นอะ Live Aid เปลี่ยนภาพลักษณ์เปลี่ยนมุมมองของผู้คนหรือมันเพิ่ม value ของ Queen ขึ้นไปอีกมากขนาดไหน
คนชอบมากขึ้นยอดขายอัลบั้มถัดไปก็คือชุดนี้แหละฮะ
ใช่ครับ
Chaos Magic
กลับมาแบบ
ขายดีเลย
กลับมาอีกระดับหนึ่งเลย
อ่า
ถึงแต่ว่ามันมีอย่างเดียวก็คืออเมริกาก็ยัง
กลางๆครับ
กลางๆอยู่
คือถึงแม้จะมีปัญหาก่อนหน้านั้นที่แต่งตัวเป็นผู้หญิง
ครับ
พอคอนเสิร์ตนี้ success เนี่ยก็ก็ไม่กลับมานะตลาดของอเมริกาก็ยังไม่กลับมา
อืม อืม
ไม่รู้เพราะอะไรแต่จริงๆเขาจัดสองที่ใช่ไหมฮะ
อืม อ๋อ ครับ
ที่อเมริกากับที่อังกฤษ
ครับ
อะไรของของ Queen ก็คือที่อังกฤษ
ครับ
มันก็เลยไม่ไม่สมัยนั้นอาจจะเทคโนโลยีอาจจะยังไม่ขนาดว่าสื่อสารกันได้เกาะติดสนิท
อ่าหมายถึงภาพบรรยากาศของอังกฤษอาจจะยังไปไม่ถึงอเมริกาขนาดนั้น
อ่า คือคือยังสื่อยังไม่ดีได้ขนาดนั้นฉะนั้นความอินกับคอนเสิร์ตที่อังกฤษเนี่ย
เออเออ
ครับ
ก็ยังยังไม่ถึงอเมริกา
แต่โชว์นั้นไม่ว่าจะเป็นเท่าที่ผมฟังนะ ไม่ว่าจะเป็นภาพจากบรรยากาศคอนเสิร์ตจริง
อ่า
ครับ
หรือจากในหนังก็ตาม
อ่า
มันเป็น inspire ให้กับศิลปินคนรุ่นหลังเยอะมาก ทำไม Queen ถึงกลายเป็น legend
ก็คงเป็นหนึ่งเดียวมั้งฮะไม่มีใครเหมือน Queen
อ่า
เขาเป็นคอนเซ็ปต์ที่เขาตั้งไว้ตั้งแต่ตั้งวงแล้วว่าเขาจะไม่ทำเหมือนคนอื่น
เป็น goal ของเขา
เป็นโกงเขา
อืม อันนี้ในมุมของพี่วี
ประมาณนั้น
พี่มองว่าเฟรดดี้เนี่ยต้องยอมรับก่อนว่าก็คือเปรียบเสมือนเป็นเฟรดดี้ band แล้วกันนะคล้ายๆ
ครับ
leader เขาเป็น creativity ที่โอ้โห once in a lifetime เราจะเห็นเขาแบบห้าสิบปีร้อยปีไม่รู้จะเจอคนแบบนี้อีกกี่ครั้งแล้วส่วนผสมที่รองรับและอุ้มชูเขาเนี่ยมันลงตัวเสียงร้องประสานที่ทุกคนสามารถ จะมีกี่คนในโลกนี้ที่ไปร้อง support Freddie ได้ในเสียงที่สูงกว่า
ครับ
อ่าไอ้วงนี้มีอ่าแล้วก็ตัวเรื่องของอ่า
อืม
creativity ของ Freddie เนี่ยเขาเป็นคนที่พลังแบบมหาศาลมาก คือออกไปเวทีเนี่ยมันเหมือนเขาแบบเหมือนสปอตไลท์ส่องมาเขาที่เขาโดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปอ่ะ
มันคือทุกๆองค์ประกอบ
ใช่ใช่ใช่
มันมันครบ
ฟิตกันพอดี
อ่า
ใช่เรามองเรื่องของไอเดียมากกว่าแล้วเป็น inspiration แบบที่ลอกแบบยากมาก ใครที่จะมีร้องได้ระดับ
อืม
Freddie นี่คือเลิกคุยกันเลยอะไรเงี้ยนะฮะดนตรีที่เป็น opera rock นี่มันมันมันชัดจนแบบถ้าไป copy ปุ๊บมันจะดูคุณเป็น copy band อ่ะไม่คือเรื่องของ inspiration เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของเรื่องของพลังงานที่ใส่เข้าไปในเพลง creativity ที่สร้างจุดเด่นอะไรพวกนี้ฮะ
ครับ
อ่าแล้วก็แน่นอนคนที่ที่ที่ทิ้งไปไม่ได้ก็คือว่าจริงๆ Brian May ก็เป็นคนที่สร้างกีตาร์ที่ sound unique เขาเป็นหนึ่งในคนที่รับรู้ได้เลยว่า sound ฟังอันนี้แบบไม่ต้องพูดกันเลยในระดับมือกีตาร์เขานี่ Brian May เล่นอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
มันก็เป็น unique ในการทำให้ศิลปินที่เขาจะชอบพูดสมมติจะเป็นมือกีตาร์เขาจะพูดว่าไอหาหาเสียงของตัวเองให้เจออะไรประมาณนี้ฮะฟังแล้วก็จะได้รู้ว่าไอ้คนนี้เล่นอะไรเงี้ยมันก็มีความ
อืม
unique เพราะว่าอย่างที่บอกเขาไม่ได้เล่นโน้ตหวือหวา
ครับ
ไม่ได้เป็นมือกีตาร์ที่แบบโอ้โหนี่ร็อกกีตาร์แต่ว่าโน้ตทุกตัวถูก compose มาแบบดีมาก
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยุคนั้นน่ะมือกีตาร์ส่วนใหญ่ก็มีมุมที่แบบ improvise กันเยอะสำหรับ Brian May รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยใช่สาย improvise เขาเป็นสายดีไซน์
อ่า เพราะว่าเพราะว่าในในยุคถัดมาพอ แปดสิบ กลาง
ครับ
ยุค เก้าสิบ เนี่ย
ครับ
อย่างที่บอกเราจะเริ่มเห็นอ่าวงการร็อกมันก็จะเริ่มขั้นชัดเจนมากขึ้นในความเป็นฮาร์ดร็อกเป็นโน่นนี่นั่น
ผสมกับหลายๆสไตล์เพลงที่เราอาจจะนึกไม่ถึง
ใช่ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ หลาย ๆ วงระดับโลกเนี่ยเขาก็มี Queen นี่แหละเป็น
อืม
inspiration ของพวกเขาใช่ไหมครับทำไมคุณควรจะต้องลองฟังเพลงของ Queen สักครั้ง
ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าว่าเพลงหลักๆของ Queen เนี่ยผมเชื่อว่า <laughs> น่าจะฟังกันเกือบทั้งประเทศ
ครับ
ลองไปฟังเพลงอื่นๆย่อยๆดูซึ่งมันเป็นเพลงที่ดีมากนะไม่ว่าจะจากจาก ซี ดีหรือจากใน YouTube อะครับเราไปฟังเราจะเห็นภาพที่ชัดขึ้นแม้กระทั่งใน YouTube มันจะมีเพลงหนึ่งที่เป็นโซโล่อัลบั้มชอบมากเลยชื่อเพลง Love Me Like There's No Tomorrow คือคือคือเขารู้ว่าเขาไม่อยู่แล้วอะ
อืม
แล้วทำเพลงขึ้นมาเพื่อที่แบบเฮ้ยวันนี้รักกันให้เต็มที่แล้วดันมีคนไปทำมิวสิกวิดีโออ่าเป็นการ์ตูนมาประสบการณ์ชีวิตแต่เขาเอามาเล่าเป็นเป็น universal คือมันสามารถที่จะ imply หรือว่าเป็นเรื่องของเราได้นะเป็นเรื่องของคนนู้นคนนี้ได้นะเพลงเขาพวกดีๆพวกนี้เต็มไปหมดเลย
ครับ
เออแต่ว่าอย่างที่บอกถูกสี่เพลงนี้กลบหมดสี่เพลงหลักของเขา
เจอรี่มีก็เลยบอกว่าต้องไปฟังเพลงอื่นๆ
ไปฟังเพลงอื่นถูก
ของ Queen
เอ่ออย่างเพลงที่บอกนะอย่างไอไอเอ่อ Show Must Go On อย่างเงี้ย
ครับ
โหแบบเท่าที่เคยอ่านเนี่ยก็คือเหมือนกับหลังจากที่เขาร้องเสร็จเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาแบบโอเคนะเขาก็จะแบบเหมือนต้องพักต้องอะไรเงี้ยมีการรักษาตัวเนี่ยแต่ว่าคุณร้องมาเหมือนคุณไม่ได้ป่วยอ่ะ
เอง
เหมือนเอาเอาชีวิตใส่เข้ากับแต่ละเพลงของเขาเลยอ่ะ
มันคือคำนี้จริงๆมันคือ
ใช่มันคือคำว่า
The Show Must Go On
show must go on ถ้าร้องเพลงนี้แล้วตายอ่ะ <laughs> คือมันพิสูจเลยว่าเออ show must go on จริงๆคุณ
มันมันคือ by heart จริงๆ มัน by inside จริงๆอ่า
ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันมีเยอะมากลองฟังเพลงย่อยๆหลังจากที่เขารู้ตัวเขาป่วยนะบอกเลยว่าโอ้โหบางเพลงก็ฟังแล้วก็แบบน้ำตาซึมไปด้วยเลยว่าแบบคือ entertainer ตัวจริงคือคือเอาอุทิศชีวิตกับงานที่ออกมาใช่
งานจริงๆแต่เฟรดดี้เขาเขาเขาพูดเองเลยนะว่าเขาจะทำจนตัวตายเลย
อืมโอเค
เขาให้สัมภาษณ์แบบนั้นเลย
อืม แล้วแล้วถ้าอย่างนั้นสำหรับสำหรับพี่วีล่ะครับพี่วีอยากจะบอกกับทุกคนว่า Queen เท่ากับ
Queen ก็คือหนึ่งเดียว
อืม
ในยุค ของเขาคือไม่มีใครเหมือน Queen อีกแล้ว
อืมอืมในมุมมองของพี่วีวันนี้ Queen จากที่เขาประกาศตอนที่ตั้งชื่อวงว่า Queen พอจนจบภารกิจของเฟรดดี้กับเพื่อนๆในนาม Queen ถือว่า Queen มาถึง goal ของตัวเองไหมครับ
โหเกินเลยฮะเกิน
เกิน
ครับ
อ่า นั่นคือนั่นคือความเป็น Queen
ครับ
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่คุยกันครับอยากจะมีเวลามากกว่านี้เล่าแต่ว่าเราพยายามจะให้ทุกคนได้เห็นภาพของศิลปินวงหนึ่งระดับตำนานในยุค เจ็ดสิบ และ แปดสิบ กับวง Queen นะครับแล้วก็ถ้าอยากเห็นภาพที่ชัดกว่านี้ลองไปหาดูหนัง Bohemian Rhapsody คุณอาจจะเห็นภาพของ Queen ได้ชัดกว่านี้
อืม
แล้วก็นอกจากสี่เพลงอมตะที่เป็น Timeless Song ลองไปหาฟังเพลงอื่นๆ
ใช่
ของ Queen เราจะได้รู้จักกับความสุดยอดว่าทำไม Queen ถึงกลายเป็น Legend นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยต้องขอบพระคุณมากๆครับทั้งสองท่าน
ขอบคุณครับยินดีครับขอบคุณมากครับ
สนุกมากครับสนุกมากจริงๆผมได้รู้หลายๆเรื่องที่ผมไม่เคยรู้ครับขอบพระคุณพี่วีขอบพระคุณพี่บีมากครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับยินดีครับขอบคุณครับครับผม
นี่คือเรื่องราวของ Queen ครับตำนานราชาในนามราชินีของวงดนตรีร็อกสุดจัดจ้านเพียงหนึ่งเดียวที่ไม่มีใครเหมือนและก็ไม่สามารถหาใครมาทดแทนได้อีกแล้วบนโลกใบนี้ครับซึ่งในรายการนักผจญเพลงรีเพลย์นะครับยังได้นำบทเพลงอมตะตลอดกาลถึงหกเพลงมาถ่ายทอดเอาไว้ครับในตอนที่มีชื่อว่า Inspired by Queen ตำนานร็อกเขย่าโลกคุณสามารถเข้าไปชมได้นะครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBS ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับรับรองว่าเต็มอิ่มจุใจในทุกเรื่องราวแล้วก็ทุกเพลงที่เรานำเสนอมาอย่างแน่นอนครับแล้วตอนหน้าเจอกันใหม่นะครับกับผมเออนุรักษ์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ